ดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จะกลับมาสอนเหรียญพับเหรียญโปรยทานแบบดอกกุหลาบสีฟ้าขอบทองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สีฟ้าขอบทองนะคะ อุปกรณ์ก็มีดังนี้ ริบบิ้นสีฟ้าขอบทองค่ะ ทั้งหมดสี่เส้น ความยาวเส้นละยี่สิบห้านิ้วนะคะ ก็มีเหรียญบาท แล้วก็มีกรรไกร วิธีการพับนะคะ ก็เอาสี่เส้นมาเข้ากันนะคะ ก็พับครึ่ง พับครึ่งโดยการปลายชนปลายค่ะ ปลายชนปลายแบบนี้นะคะ ปลายชนปลาย แล้วก็ดึง แล้วก็เอามือกดให้เป็นรอยเลยค่ะ กดให้เป็นรอยเลย แล้วก็มาแยกเป็นสี่เส้นค่ะ สี่เส้น เส้นที่หนึ่ง ก็เอาเส้นที่สองมาทับเส้นที่หนึ่ง โดยการเอาเส้นด้านที่ยาวกว่าอยู่ด้านบนนะคะ ด้านที่ยาวกว่าอยู่ด้านบน เนี่ยค่ะ ของทุกๆเส้นเลย เอาด้านที่ยาวกว่าอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่สาม ทับสอด เส้นที่สอง เส้นที่สี่ ให้สอดรูที่รูของเส้นที่หนึ่งเลยค่ะ มันจะมีรู สอดของเส้นรูที่หนึ่งเลย สอด เส้นรูที่หนึ่ง แล้วก็ทำไปคล้องของเส้นที่สาม แบบนี้นะคะ ได้แล้ว จะเป็นสี่เส้น สี่เส้น แล้วเราก็แยกเป็นแปดเส้นนะคะ แยกเป็นแปดเส้นโดยการพับขึ้นค่ะ พับขึ้น แบบนี้นะคะ พับขึ้น แล้วเอามือกดให้เป็นรอยเลย พับขึ้นแบบนี้นะคะ หาเส้นที่สอง ทับขึ้นค่ะ ขึ้นแล้วก็กดให้เป็นรอยเลย เส้นที่สาม ทับขึ้น กดให้เป็นรอยเลย เส้นที่สี่ ทับขึ้นกดให้เป็นรอย แล้วก็สอดกับเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ ได้แล้วแบบนี้ เรียบร้อย แปดเส้น แล้วก็กลับด้านค่ะ ด้านแบบนี้ นะคะ เส้นด้านซ้ายมือก็คือเส้นที่หนึ่ง เส้นที่หนึ่งเราจับมาเลยนะคะ เส้นที่หนึ่งจับเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เส้นที่หนึ่ง แล้วเราก็เอาด้านเส้นด้านขวามือ เป็นเส้นเป็นเส้นที่สองมาทับเส้นที่หนึ่ง เอาเส้นที่สามวนโดยด้านขวามือ มาทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามแบบนี้นะคะ มันก็จะได้เป็นสี่เส้นแบบนี้ นะคะ มันก็ด้านบนก็จะมี สี่เส้นละ แล้วก็เอาเส้นที่ห้าทำเส้นทับเส้นที่สี่ ด้านบนจะมีห้าเส้น ด้านล่างจะมีสามเส้น ทีนี้เราก็ปล่อยเส้นที่หนึ่งหรือเส้นด้านในสุดลง ก็จับเส้นถัดไปทับขึ้น แล้วก็ปล่อยเส้นด้านในสุดลง แล้วก็จับเส้นถัดไปทับขึ้น ก็จับเส้น ด้านในสุดลง ก็จับเส้นถัดไปทับขึ้น ปล่อยด้าน ปล่อยเส้นด้านล่างสุดลง ทีนี้ก็เหลือสี่เส้น ข้างล่างก็เหลือ ข้างล่างก็จะมีสี่เส้น มันก็จะมีสี่ช่อง แล้วก็เส้นด้านในสุดสอด รูนี้ออกช่องที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูเดิม ออกรูที่สอง เส้นถัดมาสอดรูเดิม ให้ออกรูที่สาม เส้นสุดท้าย สอดรูเดิม ออก ช่องที่สี่ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็ดึงกระชับ นิดนึง ดึงกระชับก่อน ขั้นตอนนี้เราก็จะนำ เหรียญเข้ามาใส่เลยค่ะ เหรียญใส่เลย ถ้าไม่ใส่ตอนนี้เราก็จะ ไม่มีรูให้ใส่แล้วค่ะ แล้วมันจะยาก ในการเอาเหรียญใส่เข้าไปข้างใน ทีนี้เราก็มาดึงกระชับให้เข้า รูปนิดนึงนะคะ ดึงกระชับเสร็จแล้วเรียบร้อย ประมาณนี้ นะคะ ประมาณนี้ ได้แล้ว ประมาณนี้นะคะ เราก็กลับด้านมาค่ะ กลับด้านมา ขั้นตอนนี้เราจะ จับริบบิ้นวนไปทางด้านซ้ายนะมือนะคะ อันนี้คือเส้นที่หนึ่งเนี่ยค่ะ เส้นขวามือนี้คือเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นนี้เราก็นับไปสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็ปล่อยลง สามเส้น ก็จับเส้นถัดมาทางด้านซ้ายมือไปสามเส้น จับเส้นด้านซ้ายมือวางไปในช่องที่สามแบบนี้ แบบนี้ค่ะ วนไปเรื่อยๆ แบบนี้ตามช่องของมันเลย เสร็จแล้วริบบิ้นหมดแล้วเหลือสามเส้น เราก็เอาเส้นด้านในสุดสอด เข้าออกช่องออกช่องแรก มันก็จะมีหนึ่ง สอง สามเนี่ยค่ะ มันจะมีสามช่อง ออกช่องที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูเดิม ออกช่องที่สอง เส้นถัดมา สอดรูเดิม นะคะ สอดรูเดิม ออกช่องที่สาม นี่เลย เรียบร้อย นะคะ แล้วเราก็เอามือจับแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงกระชับ ค่อยๆดึงกระชับ ให้มันพอดีนะคะ ค่อยๆดึงเลย ได้แล้วเรียบร้อย แบบนี้นะคะ เราก็กลับมารอบนี้เราจะทำกลีบกุหลาบแล้วค่ะ กลีบกุหลาบนะคะ มันก็จะงงๆนิดนึง แต่ถ้าเราทำเก่งแล้วมันก็จะง่าย แล้วก็จับขึ้นไป นะคะ เอาเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็จับขึ้นไป หักทางด้าน ซ้ายมือ แล้วก็บิด บิดกลับมา สอดเข้าช่องของมันเอง แบบนี้ นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เส้นถัดมาเอาเส้นที่ เส้นที่อยู่ทางด้านขวามือวน รอบนี้วนทางด้านขวามือนะคะ เอาเส้นริบบิ้นจับขึ้นไป ก็ หักกลับมาทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ตวัดริบบิ้นกลับมา สอดเข้าเส้นของมันเองโดยการผ่านเส้น เส้นที่หนึ่งด้วยนะคะ นี่ค่ะ การผ่านเส้นที่หนึ่ง แต่เราอย่าเพิ่งดึงกระชับนะ เราอย่าเพิ่งดึงนะคะ ปล่อยให้มันแบบนี้ก่อน เพื่อที่การสอดเส้นถัดไปมันจะได้ง่าย จับขึ้นไป แบบนี้ แล้วก็หักทางด้านซ้ายมือ แล้วก็กลับมา จับขึ้นไปค่ะ ด้านซ้ายมือ แล้วก็เอาริบบิ้นกลับมา โดยการผ่านเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง แล้วก็สอด เข้าช่องของมันเอง แบบนี้ นะคะ เรียบร้อย เส้นถัดมาก็เหมือนเดิม จับ จับขึ้นไป ก็ หักทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ตวัดริบบิ้นกลับมาผ่านทุกๆเส้นที่เมื่อกี้เราทำ แล้วก็สอด เส้นของตัวมันเองแบบนี้ นะคะ สอดเส้นของตัวมันเองแบบนี้ แล้วก็ดึง แล้วก็ทำทรงแบบนี้ แล้วก็พยายามเอามือกดตรงนี้ไว้ก่อน อย่าให้มันหลุด ถ้ามันหลุดแล้วมันจะทำยาก มันจะงงนิดนึง มันเหมือนเดิม จับขึ้นไป หักไปทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ตวัดริบบิ้นกลับมา สอด ผ่านทุกๆเส้นที่เมื่อกี้ผ่านมา ก็หาช่องของมันตัวมันเอง แล้วก็สอดเข้าเส้นของของมันนะคะ แล้วก็จับทรงไปด้วย จับทรงแบบนี้ไปด้วยนะคะ ก็จับขึ้นไป จับขึ้นไปแบบนี้นะคะ ก็ตวัดกลับมา แล้วก็ ตวัดริบบิ้น แล้วก็สอดเข้าช่อง ของตัวมันเอง โดยการผ่านทุกๆเส้นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ดึงกลับมา เส้น นี้จับขึ้นไป นะคะ แล้วก็หมุนกลับมา หมุนไปทางด้านซ้ายมือ แล้วก็หมุนกลับมา สอดเข้าช่องของตัวมันเอง โดยการผ่านทุกๆเส้น เนี่ยค่ะ ก็ดึง มีเส้นสุดท้ายก็จะยากนิดนึง ก็จะงงนิดนึง จับขึ้นไป แบบนี้นะคะ ก็หักข้างด้านซ้ายมือ แล้วก็ตวัด ริบบิ้นกลับมา แล้วก็ดูช่อง ดูช่องแล้วก็สอด เข้าช่องริบบิ้นของตัวมันเอง สอดเข้าช่องริบบิ้นของตัวมันเองแบบนี้นะคะ ถ้าสอดออกช่องอื่นแปลว่าทำผิดนะคะ ต้องสอดเข้าช่องริบบิ้นของตัวมันเองเท่านั้น เส้นของมันเองเท่านั้น นะคะ นี้เสร็จแล้วเราก็มาดึงกระชับ ดึงกระชับกลีบให้ช่องไฟเท่าๆกัน แบบนี้นะคะ แบบนี้ ได้แล้ว แล้วก็มาดู ดึงกระชับให้ ช่องไฟมันเท่าๆกันทุกช่องนะคะ ค่อยๆกระชับ ค่อยๆดึง แบบนี้ แบบนี้นะคะ เท่ากันแล้วเนาะ โอเค เท่ากันแล้ว เนี่ยค่ะ โดยการดึงตรงเส้นนี้นะคะ เนี่ยดึงแบบนี้ แล้วก็นี่คือช่องไฟเท่ากันแล้ว เราก็สอดเก็บค่ะ นี่รอบสุดท้ายละ จับเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ จับเส้นนี้ขึ้นมา สอด ช่องของมันเองเลยค่ะ สอดเส้นของมันเองเลย เนี่ยค่ะ มันก็จะออกเส้นของตัวมันเองเลย สอดไปเลยค่ะ โดยการจับเส้นทางด้านซ้ายมือต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ จับเส้นด้านซ้ายมือ ต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้ ให้ครบทุกเส้น แบบนี้นะคะ สอดไปเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะออกช่องเส้นของตัวมันเอง ถ้าเราทำถูกมันก็จะครบเส้นของมันละ นี้เราก็จะมาดึงกระชับ อีกนิดนึงให้มัน สองเส้นให้เหมือนเป็นเส้นเดียวกัน นี่นะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้ว แล้วก็ นำกรรไกร ที่คมคมมาตัดเศษที่เหลือออกนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆตัดนะคะ ใจเย็นๆ ค่อยๆตัด ค่อยตัดเลย แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย เนี่ยค่ะ ริบบิ้น เนี่ยค่ะ ดอกกุหลาบ ริบบิ้นสีฟ้าขอบทอง สวยงามไหมคะ สวยงามมากมาย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แม่พินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ